สวัสดีครับ Hroyrang สตูดิโอกับสลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์ชวนเครียด วันนี้เราต้องมาพูดถึงเรื่องนี้เลยกำลังเป็นข่าวที่เมาท์มอยกันอยู่ในชาวเน็ตกันเป็นอย่างมากก็คือ การล่าผีน้อยผ่านโซเชียลมีเดียของชาวเกาหลีใต้ เพื่อรับเงิน donate จากแฟนคลับ เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้ด้วยหรือ ผีน้อยกับปรากฏการณ์ล่าผ่านโซเชียลมีเดียในเกาหลีใต้ ปัญหาทางกฎหมายศีลธรรม และผลกระทบต่อแรงงานไทย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แรงงานไทยที่ลักลอบทำงานในเกาหลีใต้ หรือที่เรียกกันว่าผีน้อย ได้กลายเป็นข้อถกเถียงสำคัญในโลกโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหลังนี้มีคอนเทนต์อย่างหนึ่งกำลังระบาด โดยมีครีเอเตอร์ชาวเกาหลีใต้บางกลุ่มออกมาสร้างวิดีโอ ล่าผีน้อย แล้วเผยแพร่ผ่าน YouTube รวมถึงแพลตฟอร์มออนไลน์อื่นๆ พฤติกรรมเหล่านี้ได้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันในวงการอย่างกว้างขวาง อันดับแรกเลยก็คือในแง่กฎหมาย แล้วก็ในแง่สิทธิมนุษยชน รวมถึงในแง่ศีลธรรม โดยบางคนมองในมุมกฎหมายว่าเป็นการช่วยรัฐบาลกวาดล้างแรงงานผิดกฎหมาย ขณะที่ความเห็นต่างในบางส่วนกลับมองว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ของแรงงานข้ามชาติ และเป็นการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อหาผลประโยชน์เข้ากับตัวเอง โดยสร้างความทุกข์ให้กับผู้อื่น ผีน้อยในที่นี้ก็คือคนที่เข้ามาค้าแรงงานในประเทศเกาหลีใต้อย่างผิดกฎหมาย แรงงานไทยที่เดินทางเข้าไปทำงานในเกาหลีใต้ สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ 1. แรงงานถูกกฎหมาย ก็คือผ่านช่องทาง EPS ซึ่งได้รับอนุญาตจากรัฐบาลเกาหลีใต้ 2. ก็คือแรงงานผิดกฎหมาย คือเข้าไปท่องเที่ยวแบบธรรมดา แต่สุดท้ายแล้วไม่ยอมกลับล่อนเล่เขาก็เลยเรียกว่าผีน้อย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือการลักลอบเข้าเมือง หรือการอยู่เกินกำหนดของวีซ่าทำให้ไม่มีเอกสารที่ถูกต้อง และก็เสี่ยงการจับกุม อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าเห็นใจและก็น่าสนใจก็คือทำไมเขาถึงต้องใช้ชีวิตไปเป็นผีน้อยในประเทศเกาหลีใต้อย่างหลบหลบซ่อนๆ มันมีหลายปัจจัยที่ผลักดันให้แรงงานไทยเสี่ยงชีวิตเดินทางไปเป็นผีน้อยในเกาหลีใต้ เช่น ค่าแรงของเกาหลีสูง ค่าจ้างแรงงานในประเทศเกาหลีใต้สูงกว่าประเทศไทยถึง 4 เท่า สามารถสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจทำให้เขามีเงินมีทองส่งกลับมาเลี้ยงครอบครัวได้ ประกอบกับความต้องการแรงงานในประเทศเกาหลีใต้มีอยู่สูง นายจ้างบางรายยินดีจ้างแรงงานเถื่อน เพราะค่าแรงถูกกว่าการจ้างแรงงานอย่างถูกกฎหมายฮะขนาดสูงกว่าประเทศไทยถึง 4 เท่า มันยังถูกกว่าแรงงานถูกกฎหมายในประเทศเกาหลีอีกไอ้ยา มีรายได้ดี ความเสี่ยงมันก็มา บางครั้งก็ถูกหลอกลวงจากนายหน้าเถื่อน เพราะว่ามันคือเถื่อนในเถื่อน มีแรงงานหลายคนที่เดินทางไปทำงานโดย ถูกล่อลวงไม่ได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง บางคนอาจจบชีวิตแล้วก็ถูกล่อลวงไปค้าประเวณีหรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่ผิดกฎหมายซ้อนเข้าไปอีก อย่างไรก็ตามการเป็นผีน้อยมันมีความเสี่ยงสูงมาก อันดับแรกเลยนะก็ต้องถูกตำรวจจับ อันดับที่ 2 ก็คือ ถูกนายจ้างเอาเปรียบครั้งแล้วครั้งเล่า รวมถึงขาดสิทธิทางแรงงานและสวัสดิการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มา เรามาดูกันว่าไอ้ content creator เนี่ยมันใช้วิธีการยังไงในการล่าผีน้อย อันดับแรกเลยเนี่ยไอ้ content creator พวกนี้มันจะมีวิธีการสืบหาข้อมูล ใช้แหล่งข่าวภายในของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นแหละ อาจจะมีลูกหลานบางคนเนี่ยอยู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจับกุมผีน้อย และแล้วไอ้พวกนี้ก็เริ่มตามรอยแรงงานผิดกฎหมายจากข้อมูลที่ได้มา มีการล่อซื้อด้วย แล้วก็บุกเข้าที่พักทำทีเป็นนายหน้า หรือไม่ก็ล่อซื้อเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยที่เป็นผีน้อยเนี่ยออกมา แล้วก็มีการถ่ายทำแล้วก็แอบไลฟ์สดด้วย ใช้กล้องบันทึกเหตุการณ์ แล้วก็เผยแพร่ให้ผู้ติดตามได้รับชม พอได้รับชมเสร็จปุ๊บเรียบร้อยแล้วนี่ มันก็ผู้ติดตามก็รู้สึกชื่นอกชื่นใจ มันเป็นการไลฟ์สดชีวิตของคน แล้วก็ได้ เห็นมีคนที่ต้อยต่ำกว่ามันเกิดแรงอัดฉีดให้มีความสุข ก็ได้ donate ให้ไปแม่งได้เงิน donate ด้วยแล้วก็ได้รางวัลนำจับด้วย สุดท้ายมันก็รายงานให้กับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้าจับกุมผีน้อย มันก็เปิดสร้างรายได้จากการ donate แล้วก็ได้รับเงินสนับสนุนจากผู้ที่เห็นด้วยกับวิธีการนี้ทำไมคอนเทนต์แบบนี้มันถึงได้รับความนิยม ทั้งที่มันผิดศีลธรรม แล้วก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง แต่อันนี้มันเป็นข้อเสียข้อหนึ่งของคนเกาหลีใต้ เอ๊ะ หรือว่าคนไทยเราก็เป็นเหมือนกัน เพราะเนื้อหาของแรงงานผิดกฎหมายเนี่ยมันถูกกระตุ้นจากทั้งรัฐบาลทั้งอะไรว่ามันผิดผิดผิดใช่ไหม มันไปเป็นการแย่งงานของคนเกาหลีใต้ ทั้งที่การกำหนดค่าแรงของคนเกาหลีใต้ แล้วก็วิสัย การใช้ ชีวิตของคนเกาหลีใต้นะไม่ยอมทำงานที่แบบว่าต้อยต่ำเอง มันก็เลยเกิดปัญหานี้ การจับกุมแรงงานผิดกฎหมายในเกาหลีใต้ก็เลยเกิดได้รับความสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเกลียดชังในพวกแรงงานเถื่อนพวกนี้โดยอัตโนมัติก็เลยได้รับความสนใจอย่างสูง ด้วยความเป็นชาตินิยม แล้วก็กังวลว่าไอ้พวกแรงงานผิดกฎหมายนี่แหละจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและก็สังคมของชาวเกาหลีใต้ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง มันมีปรากฏการณ์ของฝ่ายที่สนับสนุน creator และก็ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนะ เอาเรามาดูซิว่าเขามีความเห็นกันยังไง อันดับแรกเลยมาดูฝ่ายที่สนับสนุน creator พวกนี้นะ จับผีน้อยเลยสะใจ พวกเขามองว่า creator พวกนี้แหละ คือหน่วยงานหนึ่งที่ช่วยงานเจ้าหน้าที่รัฐปราบปรามแรงงานเถื่อนผิดกฎหมาย เรียกว่าอย่างทันท่วงที เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทำงานช้ามีจำนวนคนน้อย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คล้ายๆคนไทยนะ เชื่อว่าแรงงานเถื่อนนี่แหละ มันมาแย่ง งานของคนเกาหลีใต้ทำให้ค่าแรงของคนเกาหลีใต้เนี่ยลดลงเพราะว่าถ้าเกิดใครเรียกค่าแรงสูงกูก็ไม่จ้างเดี๋ยวกูไปจ้างผีน้อยดีกว่าเมื่อฟังความคิดเห็นของฝ่ายที่เขาเห็นด้วยกับครีเอเตอร์เอาก็ลองมาฟังความคิดเห็นของคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับเหล่าครีเอเตอร์พวกนี้บ้างว่าเขาคิดกันยังไงเป็นธรรมดาคนที่ไม่เห็นด้วยกับครีเอเตอร์เนี่ยเขาก็บอกว่าการทำงานของครีเอเตอร์พวกนี้เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนและเป็นการหมิ่นศักดิ์ศรีของแรงงานถ้าเขาทำผิดกฎหมายก็ให้มีการจับกุมตามระเบียบของกฎหมายไม่ใช่มาล่าเขากันแบบนี้แล้วก็ใช้อำนาจของตัวเองโดยการหารายได้เข้ากับตัวเองแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นอันเนี้ยจริงๆแล้วมันก็ผิดกฎหมายของเกาหลีใต้เหมือนกันนะนี่ไงหลายคนก็เรียกร้องให้ดำเนินคดีกับเจ้าพวกครีเอเตอร์พวกนี้อันดับแรกเลยข้อหาบุกรุกแล้วก็อีกอันนึงก็คือเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าตัว อันนี้ด้วยนะเพราะขนาดในเมืองไทยเนี่ยเห็นไหมสื่อทุกสื่อเนี่ยไอ้คนที่แม่งกระทำผิดแบบรุนแรงอย่างร้ายแรงแม่งยังเบลอหน้ากูยังไม่รู้เลยไอ้โจรคนนี้ไปดักลอบทำร้ายคนนั้นไปละเมิดผู้หญิงคนนี้แล้วแม่งก็เบลอหน้าแล้ววันหลังมันเดินผ่านหน้าบ้านพวกเราเนี่ยเราจะรู้ไหมเห็นไหมสื่อไทยเขายังไม่ยอมเผยแพร่หน้าชัดเจนเลยแต่ไอ้ครีเอเตอร์พวกนี้แม่งเผยแพร่เต็มที่อันนี้เรามาดูในข้อกฎหมายนะว่าแรงงานผิดกฎหมายน่ะมันมีความผิดในฐานใดบ้างอันดับแรกเลยนะครับฝ่าฝืนกฎหมายคนเข้าเมืองอาจถูกในประเทศและก็ถูกแบนไม่ให้เข้าเกาหลีใต้เนี่ยประมาณ 5-10 ปีแล้วแต่คำตัดสินของศาลไม่มีสิทธิ์ขอความช่วยเหลือทางกฎหมายอันนี้มันก็เลยเข้าข่ายตกเป็นเหยื่อของนายจ้างที่ไม่เป็นธรรมอันนี้มันเป็นธรรมดาเราเข้าไปผิดกฎหมายก็เสร็จเอ้าแล้วไอ้ครีเอเตอร์ที่มันล่าผีน้อยเนี่ยมันจะมีความผิดกฎหมายแบบไหนของเกาหลีใต้บ้างอันนี้เป็นมุมมองของทางนักกฎหมายเลยนะครับ ความเห็นของนักกฎหมายก็เหมือนกับความเห็นของ ไอ้ประชาชนทั่วไปก็คือบุกรุกอันนี้มันผิดกฎหมายของเกาหลีใต้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแล้วก็อันเดียวกันก็คือกฎหมาย PDPA คือเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตตอนนี้ทางเกาหลีใต้เขาก็มีมาตรการเพื่อจะลด ผีน้อยเนี่ยให้น้อยลงเขามีเปิดโครงการให้ผีน้อยสมัครใจกลับไทยโดยไม่มีการเสียค่าปรับแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายเมื่อสมัครใจให้กลับแล้วไม่ยอมกลับใช่ไหมเขาก็จะเพิ่มมาตรการเข้มงวดแล้วก็มีความผิดมากขึ้นเอานี้ละมึงเอ้ยใครไม่ยอมกลับนะ ก็ต้องเจอทั้งไอ้ครีเอเตอร์พวกนั้นเสร็จแล้วก็เจอทั้งกฎหมายที่เข้มงวดของเกาหลีใต้ด้วยนะครับผมแล้ว รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานของไทยจะจัดการยังไงกับเรื่องนี้เพื่อจะช่วยเหลือคนไทยให้กลับมาอย่างมีสวัสดิภาพอันดับแรกเลยก็ต้องรณรงค์นะให้คนไทยเนี่ยหลีกเลี่ยงการเดินทางไปทำงาน ในเกาหลีใต้แบบผีน้อยอย่างผิดกฎหมาย หากบางคนเนี่ยอยู่เกินกำหนดโดยที่อาจจะประมาทเลินเล่อหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ก็คือแสดงความบริสุทธิ์ใจกับทางการทูตไทยที่เกาหลีใต้เพื่อจะได้เดินทางกลับมาอย่างถูกกฎหมายไม่ต้องแบบว่าตกกระไดพลอยโจรไปกลายเป็นผีน้อยแล้วก็ถูกจับกุมในที่สุดมันจะเสียอนาคตนะครับสุดท้ายแล้วดราม่านี้มันสอนอะไรกับเราซึ่งเป็นครีเอเตอร์ แล้วก็เราซึ่งเป็นทั้งผู้ชมด้วยใช่ครับผีน้อยหรือแรงงานเถื่อน ของไทยที่อยู่ในเกาหลีผิดกฎหมาย แรงงานเถื่อนของพม่าหรือเขมรกัมพูชาหรือลาวที่มาทำงานในประเทศไทยมันก็ผิดกฎหมายเช่นกันแต่ เหล่าบรรดาครีเอเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือเป็นคนไทยจะใช้โอกาสในการโจมตีผีน้อยหรือแรงงานเถื่อนหรือคนไทยก็เหมือนกันใช้โอกาสในการโจมตีแล้วก็กดขี่แรงงานเถื่อนซึ่งเป็นคนด้อยโอกาสในสังคมเราแบบนี้ ท่านเห็นด้วยหรือไม่แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ทั้งผีน้อยแรงงานเถื่อน ในเกาหลีแล้วก็แรงงานเถื่อนในประเทศไทยมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Hroyrang สตูดิโอแล้วเราก็จะมีเรื่องราวข่าวสารทั้งดราม่าแล้วก็เกี่ยวกับข้อกฎหมายแล้วก็เกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองของประเทศไทยมาให้ได้แลกเปลี่ยนกันแล้วทุกวันอย่าลืมนะครับชมไลฟ์สดของเราด้วยนะครับผม แล้วก็ จะมีอยู่ทุก วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาบ่าย 3 โมงหรือ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผมมาแลกเปลี่ยนกันได้คิดใหญ่ทำเป็นเหมือนทุกโครงการตลาดเน่า